สวัสดีครับไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้ก็มารีวิวกองทุนกันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นกองทุนของทหารไทยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นกองทุนของจีนนะครับ ที่ว่าช่วงนี้ก็ได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะครับ กองทุนจีน เพราะว่าแม้ว่าโควิด -19 จะส่งผลกระทบนะครับ แต่ว่าตลาดหุ้นจีนค่อนข้างจะปรับตัวลงไปแค่นิดเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนหุ้นจีนก็ยังดูน่าสนใจนะครับ ก็วันนี้อยู่กับกองทุนเปิดทหารไทยนะครับ China Opportunity นะครับ หรือตัวย่อชื่อว่า TMBCOF นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าในหนังสือชี้ชวนมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกราฟเทคนิคนะครับ ว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่าสะสมได้หรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในหนังสือสรุปข้อมูลสำคัญนะครับ หนังสือชี้ชวนของตัว TMBCOF นะครับ ก็เป็นอัปเดตล่าสุด 31 มีนาคมนะครับ ปี 63 นี่เองนะครับ ก็ชื่อกองทุนเปิดทหารไทย China Opportunity นะครับ หรือชื่อย่อก็คือ TMBCOF นะครับเขาบอกว่าตัวนี้เป็นกองทุนที่เป็นตราสารทุนนะครับ ก็คือลงทุนในหุ้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็เน้นลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่างประเทศแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุน TMBCOF เนี่ยก็คือกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นประเทศจีนนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตลาดของจีนเขามีหลากหลายเนาะ มันมีทั้ง A share นะครับ หรือว่าไม่แน่ใจว่าที่ฮ่องกงที่เป็น H share เนี่ย อันนี้เขาพูดถึงอันไหนนะครับ แล้วก็ที่จีนเองนะครับ สมมุติเป็น A share แล้วกัน ก็จะมีเซินเจิ้น มีหลายที่เลยนะครับ เซี่ยงไฮ้ก็มี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาใช้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับ นโยบายการลงทุนนะครับเขาบอกว่ากองทุนเปิดทหารไทย China Opportunity นะครับจะเน้นลงทุนในหน่วยของกองทุนรวมนะครับต่างประเทศเพียงกองเดียวก็คือ Master Fund นะครับจะลงทุนที่ชื่อว่า UBS Lux Equity Fund China Opportunity นะครับอันนี้คุ้นๆนะอันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้นๆเหมือนมีสักตัวหนึ่งที่เป็นลง UBS Lux เนาะที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับก็โดยอัตราส่วนในบัญชีจะไม่น้อยกว่า 80% นะครับอันนี้ก็เป็นภาพปกติอยู่แล้วนะครับซึ่งจดทะเบียนอยู่ในประเทศลักเซมเบิร์กนะครับโดยที่ลงทุนในรูปของสกุลดอลลาร์นะครับอาจจะลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆตามที่ระบุในโครงการนะครับอันนี้เราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไปลงทุนในตลาดหุ้นจีนก็ตามนะครับแต่ว่า Master Fund เนี่ยไปจัดตั้งอยู่ในลักเซมเบิร์กนะครับซึ่งใช้หน่วยลงทุนเวลาเราไปซื้อเนี่ยใช้เป็นสกุลดอลลาร์นะครับเพราะนั้นความเสี่ยงเนี่ยไม่ใช่ไทยหยวนนะครับแต่เป็นความเสี่ยงไทยกับดอลลาร์แทนนะครับ ในส่วนของนโยบายการลงทุนของกองต่างประเทศนะครับเขาบอกว่า UBS Lux เนี่ยมีการลงทุนอย่างน้อย 2 ใน 3 ของมูลค่าสินทรัพย์นะครับโดยที่ตราสารทุนของบริษัทที่มีภูมิลำเนาหรือมีธุรกิจหลักอยู่ในประเทศจีนนะครับผู้ถือหน่วยลงทุนสามารถศึกษากองทุนตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับว่าตัวหนังสือชี้ชวนของ UBS Lux เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือว่าเขาบอกว่าเป็นบริษัทที่มีการจดทะเบียนอยู่ในจีนนะครับมีภูมิลำเนาอยู่ที่จีนหรือว่ามีการที่ประกอบธุรกิจอยู่ในจีนนะครับถ้าระบุแบบนี้หมายความว่าจีนอย่างเดียวนะครับไม่มีฮ่องกงไม่มีไต้หวันนะครับ กลยุทธ์การลงทุนนะครับ ตัว TMBCOF ของ กองทุนเปิดทหารไทยเนี่ยเป็นแบบ passive นะครับ ก็คือวิ่งตาม UBS เลยนะครับ ส่วนตัว UBS นะครับ กองทุนหลักเนี่ยเป็นแบบเชิงรุกนะครับ เป็น active management นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคาดหวังว่าจะได้ผลตอบแทนหรือผลประกอบการเนี่ยให้มากกว่า benchmark นะครับ ทีนี้กองทุนนี้เหมาะกับใครนะครับ ก็คือว่า เหมาะกับการที่เราจะไปลงทุนใน หุ้นนะครับ ซึ่งมีผลตอบแทนเนี่ยที่มากกว่าตราสาร หนี้นะครับ แต่ว่าก็มีความเสี่ยงจากการลดลงของเงินต้นได้นะครับ แล้วก็นักลงทุนที่ต้องการไปลงทุนในประเทศจีนนั่นแหละครับ ก็คือพูดถึงว่าเราอยากไปลงทุนในบริษัทที่อยู่ที่จีน หรือว่าหุ้นจีนนั่นเองนะครับ เราก็ใช้กองทุนรวมนี้ได้นะครับ แล้วก็ เขาบอกว่ากองทุนนี้ไม่เหมาะกับใครนะครับ ไม่เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการใช้เงินในระยะอันใกล้นะครับ ที่เนี่ยเขาไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าต้องถือกี่ปี แต่เขาบอกว่าระยะอันใกล้เนี่ยไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ไม่สามารถรับความเสี่ยงจากการลดลงของเงินต้นได้นะครับ นี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของกองทุนรวมหุ้นนะครับ ว่ามันมีโอกาสที่จะได้กำไรเยอะนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะขาดทุนเงินต้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักความเสี่ยงของเรานะครับ ทีนี้ในแผนภาพของการแสดงความเสี่ยงนะครับของกองทุน TMBCOF นะครับอยู่ในระดับ 6 นะครับก็เป็นเรื่องปกติของกองทุนรวมหุ้นนะครับว่ามันเป็นความเสี่ยงที่สูงแล้วนะครับ6จาก8เนาะก็มีความเสี่ยงนะครับมีโอกาสที่จะขาดทุนได้นะครับก็ต้องเข้าใจไว้ด้วยนะครับทีนี้ความเสี่ยงจากความผันผวนของราคานะครับก็อยู่ที่ 15-25 ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ตลาดจีนมาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับเพราะถ้าเป็นดัชนีอย่างไทยเองเซ็ตก็อยู่แถวๆนี้นะครับ 10-15 แปลว่าตลาดจีนเนี่ยมีความผันผวนสูงนะครับเวลาขึ้นสามารถขึ้นได้เยอะเวลาลงสามารถลงได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะลงทุนในประเทศจีนจะต้องมีความเข้าใจก่อนว่าความผันผวนในหุ้นของเขาเนี่ยมันมากกว่าไทยนะครับ โอเคทีนี้ภาพต่อไปนะครับเขาบอกว่ามีความเสี่ยงจากอัตราการแลกเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเนื่องจากเราไปลงทุนในหน่วยที่เป็น US ดอลลาร์นะครับในประเทศลักเซมเบิร์กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าในนโยบายของเขาคือเป็นดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันอาจจะมีโอกาสที่ไทยอ่อนไทยแข็งหรือดอลลาร์อ่อนดอลลาร์แข็งเนี่ยเราเนี่ยจะให้อำนาจในการตัดสินใจที่ผู้จัดการกองทุนนะครับเขามีอำนาจตัดสินใจใช้ดุลพินิจว่าเขาจะประกันความเสี่ยงหรือเปล่านะครับการประกันความเสี่ยงเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่ว่าเรารักษาเงินให้มันนิ่งครับไม่ผันผวนไปตามตลาดโลกนะครับเขาก็อาจจะไปใช้พวกสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับพวกฟิวเจอร์นะครับทำพวกสัญญาประกันพวกราคาดอลลาร์ไว้นะครับว่าเราขอตรึงราคาไว้เท่านี้นะครับอะไรแบบนี้นะครับมันมีค่าใช้จ่ายนะการทำพวกนี้นะครับก็เป็นดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูสัดส่วนการลงทุนกันบ้างนะครับ ก็อยู่ในกองทุนที่เป็น Master Fund เนี่ยอยู่ที่100กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีประเทศที่ค้างจ่ายอื่นๆนะครับ อยู่ที่ติดลบประมาณสัก3%นะครับ แล้วก็ออมทรัพย์ประมาณสัก 1.56%นะครับ ก็เท่าที่ดูตรงนี้ก็คือลงทุนในหน่วยลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ เงินสำรองในตัวพอร์ตการลงทุนของ กองทุนเองเนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างล่างนะครับว่าตัว TMBCOF เนี่ยเขาไปลงทุนอะไรยังไงเยอะขนาดไหนนะครับ สัดส่วนของอุตสาหกรรมนะครับอ่ะเท่าที่ดูนะครับสัดส่วนการลงทุนที่เยอะที่สุดของกองทุน TMBCOF เนี่ยก็คือ Financial Service นะครับซึ่ง Financial Service เนี่ยจริงๆ ถ้าเราแบ่งกันดีๆเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ 2 กลุ่มหลักๆ ก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มแบงค์นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็น non bank นะครับ กลุ่มแบงค์เนี่ยคือพวกธนาคารนะครับ ซึ่งพวกธนาคารเนี่ยทำส่วนใหญ่ก็คือพวกเงินฝากนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นไปได้ก็คือพวกหลักทรัพย์นะครับ ก็จัดตั้งกองทุนจัดตั้งพวกเป็นโบรกเกอร์หุ้นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็อาจจะเป็น โบรกเกอร์ของพวกประกันก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือตระกูลแบงค์นะครับ อีกตระกูลหนึ่งคือ non bank นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกสินเชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเรื่องของ 1 เครดิตนะครับ บัตรเครดิต 2 อาจจะเป็นพวก สินเชื่อที่เป็นบริโภคนะครับ ก็อย่างเช่นเงินกู้ส่วนบุคคล ให้บุคคลมากู้ไปใช้ไปกินไปทำอะไรได้นะครับ โดยที่ไม่ได้มีเงื่อนไขจะมีหลักประกันหรือไม่มีก็ตามนะครับ อีกอันนึงก็อาจจะเป็นพวกรถพวกบ้านนะครับ ก็เป็นสินเชื่อประเภทนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแบงก์กับ non-bank ที่น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ อีกอันนึงก็เป็นตระกูลพวก consumer นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกบริโภคนะครับ บริโภคภายในประเทศก็อาจจะมีเรื่องของการเป็นอาหารนะครับ food นะครับ เรื่องของ แฟชั่นนะครับ เรื่องของ ที่อยู่อาศัย อันนี้อาจจะแยกไปเป็น real estate นะครับสำหรับที่อยู่อาศัยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเรื่องของการบริโภคภายในประเทศ บริโภค food เนี่ยก็อาจจะแยกอีกนะครับ ว่าเป็นตระกูล Delivery นะครับ ตระกูลเป็น Retail นะครับ ขายส่งนะครับ ขายปลีกขายส่งก็มีแยกกันอีกนะครับ ก็ มีหลายแบบนะครับ ทีนี้ใน Communication Service นะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็เป็น Telecom นะครับ ก็เป็น Telco ก็คือพวกให้บริการอะไร ให้บริการเรื่องของISP นะครับ ก็เป็น Internet Provider นะครับ ก็คือพวกอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น 5G นะครับ 4G 3G อยู่นี้ หรืออีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งของ Carrier นะครับ ก็คือโทรศัพท์ พวก สัญญาณโทรศัพท์ต่างๆนะครับ แล้วก็กลุ่มถัดๆไปก็มี Healthcare บ้างนะครับ มี Industrial บ้างไม่เยอะนะครับ แล้วก็ IT ไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เยอะที่สุดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็น ถ้าเรามองง่ายๆนะครับ 3 กลุ่มนี้เนี่ยหนึ่งสองสามนะครับสามกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่คนใช้ในปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ มันตรงกับการใช้ชีวิตอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ ถ้าจะดีอีกนิดนึงก็อาจจะเพิ่ม healthcare ให้เป็นสัดส่วนที่มันเยอะขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็อาจจะดีกว่านี้นะครับ แต่เราก็ไม่รู้นะว่าในจีนเนี่ยในเรื่องของ healthcare เขาอะไรยังไงเยอะขนาดไหนนะครับ โอเค นี่ก็เป็นสัดส่วนการลงทุนนะครับ ทีนี้เราตัดมาดูในตัวหนังสือชี้ชวนของ UBS มั่งนะครับว่าตัว Master Fund เนี่ยเขาลงทุนอะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าในหนังสือชี้ชวนของ TMB เนี่ยไม่ได้บอกอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับ เป็นแบบภาพกว้างๆนะครับ ทีนี้เรามาดูเนี่ย fact sheet ของตัว UBS นะครับ Equity China นะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับ ข้อมูลนี้เป็นสิ้นเดือนของเดือน 2 นะครับ กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าตรงนี้นะครับเป็นแบบ actively managed หมายความว่าเป็นแบบ active fund นะครับ มีความพยายามจะให้ชนะ benchmark นะครับ โดยที่เขาจะ investing in selected Chinese company นะครับ หมายความว่าเขาไม่ได้ลงทุนตามดัชนีนะครับ เขามีการเลือกบางตัวที่เขาอยากจะลงทุนด้วยนะครับ แล้วก็ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ performance กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าตัวสีขีดสีแดงเนี่ยนะคือ index fund นะครับ ส่วนสีเทานะครับคือตัว performance นะครับ ทีนี้ แล้วก็ตัวเส้นประนะครับก็คือ benchmark นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูเส้นสีแดงกับเทียบกับเส้นประนะครับ สีแดงเนี่ยเขาบอกว่ามันคือ ตัว index fund นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นนะครับว่า index fund เนี่ยก็มันจะวิ่งตามกราฟที่เราเห็นเลยนะครับ แต่ว่าสีเทาเนี่ยสีเทาตรงนี้นะครับมันคือตัว performance นะครับที่กองทุนทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยก็ในสัดส่วนที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็วิ่งล้อกันนะครับ แต่อาจจะมีปีนี้นะครับที่ว่าช่วงที่ลงมาเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันลงมาประมาณ ก็น่าจะประมาณสัก 20-30%นะครับ ลงมาพอๆกันนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากเรื่องของ performance นะครับ ทีนี้ลองดูในกราฟตรงนี้บ้างนะครับว่าที่เขาให้ตารางมาเปรียบเทียบเนี่ยนะครับว่าตัว portfolio นะครับกับตัว benchmark นะครับทีนี้พอเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าพอร์ตนี่นะครับกับ benchmark นะครับพอร์ตเนี่ยในถ้าเกิดเรานับ 1 ปีย้อนหลังนะครับพอร์ตทำได้ต้องบวก 19%นะครับในขณะที่ benchmark ทำได้แค่ 1%อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ เยี่ยมไปเลยเพราะว่า ทำเปอร์เซ็นต์ได้มากกว่าต้อง 19 เท่านะครับ โดยประมาณนะ ก็เก่งมากนะครับสำหรับตัวนี้ ทีนี้เดือนถ้าเกิดย้อน 3 ปีนะครับ 79 ต่อ 32 ก็เท่าตัวนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ ทีนี้ 5 ปีย้อนหลังนะครับ 123 ต่อ 79 นะครับ ถือว่าแบบว่าทำ performance ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ไม่เลวครับ ไม่เลวไม่เลวสำหรับ TMBCOF นะครับ ก็ตัว UBS แปลว่า UBS เขาเก่งนะครับ ที่สามารถทำ performance ได้ค่อนข้างดี แปลว่าเขาหยิบเลือกตัวมาค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้แทรกให้หน่อยนะครับ เรื่องของ beta นะครับ ตัว beta คืออะไรนะครับ เรามองอย่างนี้ครับ เวลาเราเทียบ beta เราก็ไปเทียบกับพวก benchmark นะครับ สมมุติว่า benchmark ของผมเนี่ยวิ่งที่ 100% นะครับแล้วตัวกองทุนของเราเนี่ยวิ่งตาม benchmark 100%เลยคือวิ่งเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเราจะเรียก beta ว่า1นะครับนั่นหมายความว่ามีความแบบ ความผันผวนน้อยมากจนถึงกระทั่งไม่มีเลยนะครับถ้าเกิดเป็น1นะแต่ทีนี้ถ้าเกิดมันลงมาแบบว่าต่ำกว่า1นะครับนั่นหมายความว่าต่อให้ตัว Index Fund นะครับหรือตัว Benchmark เนี่ยผันผวนมากนะครับแต่เราจะผันผวนเท่ากับ 93% ของเขานะครับนั่นหมายความว่าเราผันผวนน้อยกว่านะครับซึ่ง beta เนี่ยยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับถ้า beta สูงหมายความว่า ดัชนีเข้าไปแค่ 1% แต่เราอ่ะดันบวกไปแล้ว 2% นะครับนั่นหมายความว่าช่วงบวกเยอะก็เยอะนะครับช่วงลบเยอะก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว beta อยู่ที่ประมาณ1เนี่ยจะดีที่สุดนะครับเป็นแบบ ideal เลยนะ1ดีสุดแต่เนี่ย 0.93 0.89 0.92 ก็ถือว่าเร็วไม่เร็วครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนของ tracking error นะครับ tracking error คืออะไร tracking error คือถ้าสมมติ benchmark นะครับวิ่งเป็นยังไงนะครับแล้วเราแตกต่างจากเขามากน้อยแค่ไหนนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 6% นะครับก็เป็นเรื่องปกติสำหรับ active management นะครับมันก็จะแกว่งอยู่ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าไม่เลวนะครับถือว่าดีจริงๆตัวนี้ดู performance แล้วไม่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับทีนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเรามาดูในเรื่องของ sector กันบ้างนะครับว่ามันมีอะไรนะครับก็สัดส่วนที่เราเห็นเยอะๆนะครับก็เหมือนเดิมครับที่บอกไป Financial นะครับอันนี้คือเหมือนกับในที่ TMB เอามาโชว์ให้เราเลยนะครับก็เป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วแล้วก็ดูดีนะครับว่าการจัดพอร์ตแบบตามจากการใช้งานจริงนะครับว่าคนในประเทศบริโภคเยอะก็ควรจะเป็นเรื่องของ consumer product นะครับคนในประเทศเนี่ยใช้ธนาคารนะครับก็ควรจะเป็นพวก banking นะครับ อ่ะทีนี้เป็น10 อันดับของหุ้นที่อยู่ในกองทุนนี้ณปัจจุบันนะครับก็เป็นเดือนกุมภาพันธ์เนาะที่ผมบอกไปนะครับตัวแรกเลยคือ Tencent Holding นะครับ Tencent หลักๆแล้วก็ที่เรารู้จักกันว่าเราทำเกมนะครับก็จะเป็นตัวนั้นนะครับแล้วก็มี Education Group นะครับผมอาจจะไม่รู้จักทุกตัวนะครับอีกอันนึงก็คือ Alibaba นะครับอันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ AliExpress Alibaba นะครับพวก IT ต่างๆนะครับหรือว่ามันจะมีอย่างอื่นด้วยนะเพราะว่า Alibaba ไม่ได้ทำแค่นี้นะครับทำเรื่องของ Payment Gateway ด้วยก็เป็นทางด้าน IT นะครับมีเรื่องของการสนับสนุนทางเรื่องของการศึกษาด้วยทำมูลนิธิด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยอยู่ภายใต้ของ Alibaba หมดเลยนะครับมีปิงอันนะครับที่เป็น Insurance นะครับนี่เคยบอกไปแล้วว่าเป็น Insurance ที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันอื่นๆผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงที่เราน่าจะรู้จักกันก็คือ AIA Group นะครับก็เป็นเรื่องของ Insurance เหมือนกันนะครับก็คือประกันภัยที่ขายกันอยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละนะครับบางคนบอกอยากจะหา AIA ในตลาดหุ้นไทยไม่มีนะครับเพราะว่าเขาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์จีนนะครับก็นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกองทุนหุ้นจีนนะครับว่าภายใต้เนี่ยเขาลงทุนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของค่าธรรมเนียมของ TMBCOF กันบ้างนะครับเขาบอกว่าเพดานในการจัดค่าธรรมเนียมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 1.9 นะครับไม่เกินนี้นะครับสูงสุดไม่เกิน 1.9 นะครับซึ่งปัจจุบันเก็บอยู่ 1.7441 นะครับก็ถือว่าเยอะนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับถ้าจะให้สวยๆงามๆนะครับก็อาจจะสักประมาณ 1.3 1.4 อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับ1ปีถ้าเราโดน 1.7 10 ปีเราโดน 17% นะครับก็กัดกินไปเยอะเลยนะครับถ้าลงทุน1ล้าน 17% คือ 170,000 แล้วนะครับก็เยอะมากๆเลย ทีนี้ในเรื่องของการค่าธรรมเนียมอื่นๆนะครับก็ค่าธรรมเนียมในการที่เราไปซื้อนะครับเราจะโดนเก็บก็คือเราไปซื้อเนี่ยโดนก่อนเลย 1.5% นะครับเวลาเราขายนะครับเราไม่โดนนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติของกองทุนพวกหุ้นต่างประเทศนะครับส่วนใหญ่เขาจะเก็บตอนขาซื้อนะครับก็เก็บเยอะเหมือนกัน 1.5% นะครับก็ไม่เบานะครับสำหรับตัวนี้โอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของ performance กันบ้างนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับตัว TMBCOF เนี่ยกองทุนรวมนะครับจะเป็นสีน้ำเงินเข้มสุดนะครับแล้วก็ตัวดัชนีชี้วัดนะครับเขามีอยู่2ตัวนะครับก็คือตัวหนึ่งคือเป็นสกุลดอลลาร์กับตัวหนึ่งเป็นสกุลบาทนะครับโดยที่มันเป็น MSCI นะครับก็มันก็คือตัว กองทุนหุ้น index ของจีนนั่นแหละนะครับก็มาวัด performance กันนะครับก็ในอันแรกนะครับ ก็ในปีอันนี้ปี 58 นะครับเอาปี 58 ก่อน 58 เนี่ยกองทุนชนะดัชนีชี้วัดไปหมดเลยนะครับชนะแบบขาดลอยเลยนะครับเพราะว่าดัชนีชี้วัดเนี่ยมีตัวที่ปิดติดลบด้วยนะครับแล้วก็มีตัวที่แบบบวกนิดเดียวนะครับแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมจะเห็นว่า 17% เลยนะครับตรงนี้ 17% ทั้งที่มีตัวที่ติดลบมีตัวที่บวกนิดเดียวนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทีนี้ในปี 59 นะครับเนี่ยปี 59 แพ้นะครับเพราะว่าตัวเองติดลบแต่คนอื่นเขาบวกกันนะครับปี 60 นะครับก็อยู่ในเกรดที่ใกล้เคียงกับคนอื่นนะครับมีชนะอันนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็ชนะนะครับปีถัดไปนะครับปี 61 นะครับคนอื่นเขาลบกัน 18-19% ตรงนี้นะครับตัวนี้ลบแค่ 16.94% ก็ดีนิดหนึ่งนะครับถือว่าใช้ได้นะครับปี 62 อันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับเพราะว่าตัวเองทำไปได้เกือบ 39% นะครับทั้งที่คนอื่นทำได้แค่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถ้าให้ดู performance แล้วนะครับก็โอกาสที่จะบวกก็เยอะกว่าลบนะครับณปัจจุบันนะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเห็นใช่ไหมครับว่าเวลาบวกก็บวกได้ 10% 30% นะครับเวลาลบก็ลบได้ 16% นะครับลบแบบ ก็เอาเป็นเอาตายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในหุ้นจีนมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับมันความผันผวนในตัวมันสูงมากนะครับ แล้วก็บอกว่ากองทุนนี้มีผลขาดทุนมากที่สุดใน 5 ปีเนี่ยเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็คือ maximum drawdown นะครับก็สูงสุดที่เราเห็นก็คือ 30 ลบ 30 นะครับก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติเราถืออยู่ล้านหนึ่งเงินหายไป 300,000 เลยนะครับก็ เยอะเยอะถือว่าเยอะนะครับในเรื่องของนโยบายปันผลนะครับนโยบายปันผลเนี่ยกองทุนนี้ไม่มีนโยบายการจ่ายปันผลนะครับแล้วก็ในเรื่องของผู้ดูแลผลประโยชน์ก็เป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับแล้วก็วิธีการซื้อขายนะครับสามารถทำการซื้อขายได้ทุกวันนะครับ 8:30 นนะครับถึง บ่าย 3:30 นนะครับโดยที่เขาบอกว่าขั้นต่ำเนี่ยบาทเดียวเองนะครับในการซื้อขาย คือน้อยมากๆ จะลงทุน100เดียว 200 300 ก็ได้นะครับ แล้วก็ขายคืนก็เหมือนกันนะครับ เวลาเดียวกัน ระยะเวลาในการรับเงินคืนนะครับ เวลาเราขายคืนนะครับ ก็คือ 4 วันนะครับ ก็มันคือ T บวก4นะครับ ก็คือทำการวันไหนก็นับไป 4 วันเราถึงจะได้ตังค์นะครับ โอเค ตอนนี้เรามาดูpart ของเทคนิคกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นกราฟของ TMBCOF นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมดูเป็นกราฟเดือนนะครับ ก็จะเห็นว่า 1 แท่งเนี่ยคือ 1 เดือนนะครับ แล้วก็มีข้อมูลตั้งแต่ปี 2015 เลยนะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ กราฟเนี่ยจริงๆเนี่ยทำเป็นภาพแบบแนวโน้มขาขึ้นมาตลอดเลยนะครับ นี่ครับแนวโน้มขาขึ้นมาตลอดเลย นี่คือจุดต่ำสุด แล้วนี่ก็คือจุดที่เป็น touch point นะครับผมก็วาดเส้นไว้ให้ นี่นะครับ นี่เราเห็นได้เลยว่าถ้าเป็นกราฟเดือนเนี่ย มันทำภาพเป็นภาพแนวโน้มขาขึ้นมาตลอดเลยนะครับ แท่งตรงนี้นี่คือแบบขึ้นไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2016 ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นแบบขึ้นหนักมากนะครับ ขึ้นแบบรัวๆเลยนะครับ ทีนี้ก็มีช่วงมาย่อบ้างนะครับ ก็เป็นช่วงนี้เนาะ ช่วงตรงนี้ก็มีช่วงย่อลงมาบ้างนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปได้นะครับ ทีนี้ตรงนี้คือช่วงที่เป็นวิกฤตตัวโควิดนะครับ นี่โควิด ก็มีการย่อลงมานะครับ แต่ดีดกลับไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหม คือเร็วมากเลยนะครับ ว่าอย่างที่บอกไปว่าแทบไม่ได้มีผลกระทบเลยนะครับ เนี่ยช่วงเนี้ย ที่มันที่ดิ่งลงมานะครับ เสร็จแล้วดีดกลับขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือความน่าเป็นห่วงของจีนเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่จะเป็นไปต่อก็คือมันอาจจะลงมาเจอเส้นแล้วก็ไปต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มของจีนเนี่ยดูค่อนข้างดีนะครับ ดูค่อนข้างดีจริงๆว่ามันไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อยจะตกเลยนะครับ ก็น่าสนใจครับสำหรับในภาพมุมมองของที่เป็น time frame month นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู time frame week กันบ้างนะครับ โอเค time frame week เนี่ยก็สิ่งที่เราเห็นนะครับ ตัวนี้เราเริ่มจากปี 2020 มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมขีดเส้นแบ่งไว้ให้นะครับ นี่คือ 2020 นะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าหลังจาก 2020 เนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มันลงมาอย่างนี้เนาะ ทำ trend line ตรงนี้เป็นขาลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตรงนี้ตามสัญญาณ indicator ตรงนี้เป็น MACD นะครับ MACD ก็บอกจุดตัดว่าถ้ามันมีการจุดตัดแบบขาลงแบบนี้ จุดตัดที่เป็นแบบทิศทางลงแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะราคาปรับตัวลดลงได้นะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือมันมีการปรับตัวลงจริงๆนะครับ พอปรับตัวลงมาเนี่ยก็สิ่งที่เราคาดหวังได้ก็คือมันจะต้องดีดกลับแล้วก็ทะลุไอ้เส้น trend line เนี่ยเบรกขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะไปวิ่งกลับไปเป็นเทรนเดิมก็คือเทรนขาขึ้นนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือนะครับ ความแข็งแกร่งของมันนะครับ นี่ อันนี้คือเส้นที่เป็นแนวรับเก่านะครับ นี่คือเคยลงมาแล้วก็เด้งได้ เคยลงมาแล้วก็เด้งได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ลงมาเนี่ยยังไม่ถึงเส้นนี้เลยด้วยนะครับ ก็ดีดกลับขึ้นไปแล้วนะครับ แปลว่ามีความแข็งแกร่งพอสมควรนะครับสำหรับกราฟแท่งตรงนี้นะ เราก็จะเห็นได้ว่าโอเคน่าสนใจนะครับ ทีนี้ถ้าใครเห็น อ่อนๆข้างหลังนี้นะครับ เส้นสีแดงกับสีม่วงที่มันตัดกันนะครับ ตรงนี้มันเป็นตัวค่าเฉลี่ยที่ผมทำไว้นะครับของราคา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าจริงๆมันเป็น 3 เส้น EMA 55 45 นะครับ ก็คือเอาราคา 45 วัน 15 วัน 5 วันเนี่ยมาเฉลี่ยแล้วก็ทำเส้นนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีจุดตัดนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ มันคือการบอกว่าราคามันเริ่มกลับตัวนะครับ เราก็เลยเห็น 2 แท่งนี้มาเริ่มกลับตัวนะครับ ในมุมมองของผมนะ ผมมองว่า มันอาจจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยจีนอาจจะขึ้นไปต่อได้นะครับ อันนี้คือมุมมองของผมนะครับ ทีนี้เรามาดูกราฟข้างล่างกันบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้เป็นกราฟ RSI นะครับ นี่ RSI บอกโมเมนตัมนะครับ ถ้ายิ่งขึ้นไปสูงตรงนี้ หมายความว่าคนซื้อเยอะนะครับ ถ้าลงมาข้างล่าง หมายความว่าคนขายเยอะนะครับ เมื่อไหร่ที่ขึ้นไปข้างบนโอกาสที่จะลงมีเยอะ เมื่อไหร่ที่อยู่ข้างล่างโอกาสขึ้นจะเยอะนะครับ พอจุดนี้เราเห็นว่ามีคนซื้อขึ้นไปเยอะนะครับ กราฟมันก็เลยดิ่งลงมา ก็เป็นตามนี้นะครับ ดิ่งลงมาจริงๆนะครับ ทีนี้พอกราฟมันลงมาอยู่ข้างล่างตรงนี้แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้แตะจนถึงเส้นสุดท้ายนะครับ ถึงบอกว่าจริงๆยังดูว่ามันยังวิ่งไม่ครบลูปนะครับ ถ้ามันขึ้นเนี่ยผมกำลังมองว่ามันอาจจะลงมาอย่างนี้อีกสักทีหนึ่งแล้วค่อยๆขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีโอกาสอย่างที่บอกว่ามันมีโอกาสจะเป็นภาพแบบนี้นะครับว่ามันวิ่งขึ้นนะครับ วิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงก่อนแล้วค่อยไปก็ได้นะครับเนี่ยคือภาพที่น่าจะเป็นของมันนะครับ เพราะถ้าดูจากแบบกราฟเดิมๆนะครับ เนี่ยขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาได้นิดนึงต้องมีวิ่งซอยก่อนถึงจะไปต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันเราคาดหวังแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือว่ากรอบนี้ สะสมได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะสะสมตัว TMBCOF นะครับ ผมมองว่าสะสมได้แล้วก็ไปต่อได้ยาวๆนะครับโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวทั้งใน part ของที่เป็นหนังสือชี้ชวน ไม่ว่าจะเป็นของ TMBCOF เองนะครับ หรือว่ากองทุน Master Fund ที่เป็นของตัว UBS นะครับ แล้วก็ใน part ของ Technical นะครับ ว่าจริงๆ ช่วงนี้ก็ดูน่าสนใจนะครับ เป็นช่วงที่เริ่มสะสมได้เหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้ต้องบอกก่อนครับว่าจริงๆ กองทุนแบบนี้นะครับมันเป็น Active Fund นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังของเขาเนี่ยจะมีการที่ความพยายามที่จะให้ชนะ Benchmark นะครับ ซึ่ง Benchmark ของเขามันคือตลาดจีนนะครับ ซึ่งมันก็มีความผันผวนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะเปลี่ยนหุ้นเข้าหุ้นออกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบความหวือหวานะครับว่าอยากจะได้กำไรเยอะๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่า performance หลังๆเนี่ยของเขาเนี่ยดูดีพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอย่างนี้มันก็ดูเสี่ยงหรือว่าค่าธรรมเนียมมันแพงนะครับ ก็ถ้าสนใจพวกกองทุนที่เป็น index fund นะครับ หรือว่ากองทุนดัชนีเนี่ยก็ไปดูของพวก A share ก็ได้ H share ก็ได้นะครับ พวกนั้นก็เลือกที่จะเอามาเข้าพอร์ตเราได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นมุมมองครับ ผมว่าดูแล้วก็ไม่เลวนะครับ ถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยสำหรับ TMBCOF นะครับ ก็ใครอยากดูกองทุนอื่นๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหยิบขึ้นมารีวิวให้ฟังนะครับ ใครอยากได้ความคิดเห็นอะไรยังไงเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับ TMBCOF นะครับ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับว่า สามารถที่จะเอาความรู้ทางด้านการอ่านหนังสือชี้ชวนไปใช้กับกองทุนอื่นๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็ part ของเทคนิคเนี่ยเราก็ให้เห็น trend line นะครับ เห็นเรื่องของการที่ว่ากราฟจะดีดตัวยังไงนะครับ เรื่องของการใช้ indicator มาประกอบนะครับ ว่าดู MACD ดู RSI ยังไงนะครับ ว่าเราตัดสินใจยังไงนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามในช่องทาง YouTube ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็มีรีวิวกองทุนกับทำกราฟหุ้นนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ กับไดอารี่การเงิน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ